Ada agama Islam tak? Ada agama?
Yo yo kok nu yo masuk Islam dah kok nu.
Oh, pah, kanak tak, tak masuk Islam lagi.
Tak si.
You know.
Tak si dah. Lama dah.
Lama
Hmm.
you know. Makan babi tak boleh. Makan.
Bukan dia bukan dia makan ikut si.
Ikut se.
Jangan makan ikut ikut si yo cemar.
Oh, you cuma tak makan.
Ha cemar hak tu jangan makan hak tu babi tu tak boleh makan cemar.
Tak makan. Oh, cuma tak boleh makan.
Tak apa si ye, tak apa si ye ya makan.
Oh, sikit makan.
Ha. Tak apa ya makan sakat lembu, haye, kambing.
Oh. Oh, itu lembu lembu makan tak?
Lembu makan hai.
Oh, babi makan, tak makan.
Ha,
Cuma.
hmm, babi tak makan, cemar.
Cuma. Oh.
Ya makan gapo babi ya cemar.
Hmm.
Asi ye tak apa ya makan tu.
Babi hutan boleh makan tak?
Ma.
Babi hutan.
Tak, tak makan. Ya duduk bawah ni tak makan.
Tak makan.
Ya makan gapo. Ya makan hak tu cemar lah.
Hmm. Cuma.
Hmm.
Oh. เออพี่น้องอัสลีที่นี่ครับเวลาตายเนี่ยเขาทำยังไง
ครับครับผม ฝังเหมือนกันครับ
ฝังเหมือนกันเนาะเนาะเวลาฝังเนี่ยเขาต้องมีผ้าขาวมีอาบน้ำศพไหมหรือว่ายังไง
ไม่มีครับผม
ไม่มีเนาะ
ไม่มี
คือฝังอย่างเดียวไม่มีผ้าขาวอะไร
ฝังอย่างอ่าฝังอย่างเดียว
อืมแล้วมีสุสานของของของอัสลีไหม
มีครับผม
มีเนาะ
ครับ
อืม
อ่าถ้าอยากเขาสุ่มสุ่มที่เขาอยู่นั้นแล้วก็มีคนเสียชีวิตเขาก็ฝังตรงนั้นเลย
ครับ
อ่าเขาไม่ไม่ไปฝังไอ้พื้นที่ที่เดียวกันกับกลุ่มคนอื่นๆที่เสียแล้ว
อ๋อหมายถึงไม่รวมกัน
อ่าไม่อ่าไม่รวมกัน
ตายที่ไหนก็ฝังที่นั่น
ครับผม
อ๋อครับที่ในสมัยก่อนที่ถ้าเกิดว่าเป็นมณิเนี่ยที่ผมเคยเคยถามมาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเป็นของมณินะถ้าเกิดเขาตายที่ไหนเขาก็ทิ้งไว้เลย
ครับ อ๋อ
ที่ทับแล้วเขาก็จะจากไป
ครับผม
ครับก็น่าจะเป็นสมัยโบราณแหละครับ
ครับผม
เนาะ
ครับผม
ไม่
เขาก็เลยยอม
เรื่องเรื่องบัตรประชาชนยังไงนะครับคือเขาทำไมเขาถึงไม่ไม่ไม่ยอมรับบัตรประชาชนไม่ไม่เอา
ครับผม เขาบอกว่ามีบัตรประชาชนไม่ไม่ไม่เกิดประโยชน์
อืม
ถ้ามีบัตรประชารัฐเนี่ยเกิดประโยชน์แน่นอนแต่ว่า
อ๋อ
ก่อนที่ทำบัตรประชารัฐก็ต้องมีบัตรประชาชนก่อน
อ๋อเขาไม่เข้าใจใช่ไหม
ใช่ไหม ครับผมเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้
ช่วงแรกๆเขาจะไม่เอาบัตรประชาชน
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
แล้วก็เขาจะจับไอเขาคิดว่าไอคนจะจับไปตั้งแบบเป็นกลุ่มอยู่กลุ่มใหญ่นั้น
อืม
ไม่ให้เขายกย้ายไปไหนถ้ามีบัตรประชาชนแล้วเขาจะไม่ได้กินของป่า
อืม
เอ่ออะไรประมาณนี้เขาเข้าใจ
ครับ
คนหนุ่มไง
คือ ปีที่นี่อ่ะมันมีการเคลื่อนทัพเคลื่อนที่อยู่เหมือนเหมือนเหมือนที่อื่นไหมหรือว่าหรือว่าอยู่อยู่เป็นถาวร
คลื่นกันเคลื่อนทับเหมือนกันอ่าเขาโยกย้ายไปประมาณอยู่อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็โยกไปเออย้ายไปที่อื่นเคลื่อนทับอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันจะแบ่งเป็นย่อยย่อยทับย่อยๆเป็นครอบครัว
อืม อืม
ส่วนมากถ้าอยู่เป็นกลุ่มใหญ่นี่ส่วนมากเขาจะทำงานลำบาก
อืม
แล้วก็จะเกิดการทะเลาะวิวาท
อ๋อต้องเลยเป็นซอยกลุ่มย่อย
อ่า ครับผม
เพื่อจะให้ออกอาหารกินง่าย
อ่าอ่าใช่
ไม่มีปัญหากัน
ใช่
อืม การการแบ่งปันของโอรังอัสลีมันเหมือนกับมันนี่ไหมครับว่าเวลาเขาออกไปหาอาหารแล้วแบ่งให้เท่ากัน
อืม ไปหาแล้วก็แบ่งไม่เท่ากันใช่ไหม
อ่าเท่าเท่ากันไหมเวลาเอาเท่ากันเหมือนกันกับกับมันนี่อะนะ
อ่าเท่ากันเท่ากันเท่ากันเหมือนกัน ครับผม
อืม
อืม
ไอ้นี้ไอ้นี้เขาเรียกอะไรฮะ
เรา
บะเล่าเหมือนกัน
ครับผม
แล้วทีนี้เวลาเขาเป่าเขามีลูกดอกไหม
มีมีครับผม
เขาอาบยาพิษไหม
อาบครับผม
อ๋อถ้าเกิดเป่าแล้วโดนสัตว์ก็ตายเหมือนกันใช่ไหม
ก็อ่าก็สลบ
แต่บะเล้าที่นี่รู้สึกกระบอกจะเล็กกว่าหรือว่าหรือว่าอันใหญ่ก็มี
อันใหญ่ก็มี
อันใหญ่ก็มีอ๋อ
แล้วก็ยาว
ครับ
ความยาวแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้อันเนี้ยคือเขาจะทำเล่น
อ๋อทำเล่นกันแต่ของจริงจะใหญ่กว่านี้ใช่ไหมครับ
ให้เด็กๆอ่า ของจริงจะยาวกว่านี้
อ๋อ
แล้วก็สวยกว่านี้
ครับ
แล้วก็มันมีสองชั้นเหมือนกันแต่ว่าไม่ทราบว่าของมันเนี่ยมันมี
มีครับมี
อ่านี่สองชั้น
แต่อ๋อนี่แบบมีสองชั้นใช่ไหมอ๋อที่มีความแปลกพิเศษก็คือสองชั้นแบบนี้
ครับผม ครับผม
โอ้ เนี่ยครับบาเล้าที่นี่จะ
อ่า
ค่อนข้างที่จะ ดูดูแปลกนิดนึงครับ
อ่ากล้องแล้วก็ส่วนนอกก็คือกระบอกกันลำกล้องเวลาโดนอะไรกันแตกอ่ะ
อ่า เนี่ยครับ แล้วทีนี้เวลาเป่าเป่าทางไหนครับ
เอาทางนี้ครับผม
โอเคเป่าทางนี้
อ่าเนี่ยทางเนี้ย
อ่าลักษณะการเป่าก็เป่าประมาณนี้เนาะ
อ่า ประมาณนี้
บะเล้าบะเล้า
เล้า ก็ น่าจะเหมือนเหมือนกัน
เออลักษณะของการนอนนะครับลักษณะของการนอนเขา
นะ
เขาเขาวางไม้แบบนี้ใช่ไหม
ครับผม ถ้าอยู่บนเขาก็เอาเอาไม้ไอ้ไม้กาวานอะไรลำกาวานมาตั้งเป็นเป็นแถวนอนอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า ครับแล้วทีนี้ก่อไฟเนี่ยเขาก่อตลอดเวลาไหม
ตลอดครับผม
อ๋อแสดงว่าเหมือนกับมันนี่
อ่า เหมือน
ครับ
ครับ
แล้วอาหารการกินเนี่ยเขายังขุดมันกินอยู่ไหมครับ
ขุดถ้าอยู่บนเขาก็ขุดมันอ่าแต่ว่าอาจจะลดปริมาณ
อื ม
อาจจะเอ่อเอาทานข้าวมาทดแทน
ครับ
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
แล้วพวกพวกสัตว์ป่าเนี่ยที่เขายังกินอะไรพวกนี้
พวกคางกระรอก
ครับ
ไอ้ไอ้ส่วนมากที่เขาชอบที่สุดก็คือ
ที่ที่เป็นหมูป่ากินไหม
หมูป่านี่ กลุ่มนี้ไม่กิน
ไม่กินเนาะ
อ่าไม่กินเขาอ่า
ที่ผมสัมภาษณ์เห็นเขาบอกว่าสกปรกเขาไม่กินอืม
ครับผมใช่ใช่ หมูป่าเขาจะกินไอ้พวกที่อยู่บนต้นไม้อย่างเช่นกระรอกข่างอะไรแบบเนี้ยชะนี
ครับ ครับ
แล้วก็พวกนกทั้งทั้งหลายแหละ
อืม การแต่งงานเนี่ย เขาจะแต่งงานเป็นกี่กลุ่มครับหรือว่าไงหรือว่าต้องแต่งข้ามเผ่าไหม
อ่าไม่ใช่ครับผมคือเขาจะข้ามแบบไอ้ลูกพี่ลูกน้องคือเขาเขาเรียกว่าไม่ผ่านไอ้ไม่ผ่านฝั่ง
อืม
อ่าถ้านอกจากลูกพี่ลูกน้องนั้นก็คือได้หมดก็เหมือนกับคนโอรังไอ้คนอิสลามอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
อ่าพวกเราเหมือนกัน
ครับ